มาแล้วครับเริ่มเข้ามาแล้วครับขบวนเริ่มเข้ามา ขบวนแรกกับขบวนของถือพระก็คือผู้ซอย พลพลและก็พุทธิพงศ์มันถือเข้ามาแล้ว
นี่ก็พาเพื่อนๆมาเอาบุญเด้อค่ะเด้อ
คำชนีดอกไม้บ่ บ่แม่นบ่คนละป้ายต่างหากบ่
จ้ะ มาเอาบุญบ้านดงภู่นะคะ
ตะวันซาวบ่ ตะวันซาวมุกดาหาร จะอยู่อำเภอใดล่ะ
เอาละจ้าตอนนี้ก็พระเวทกำลังเข้าวัดแล้วเนาะค่ะเนาะ
รางวัลคือนะครับ
พระเวทเข้าบ้านแล้วจ้าเข้าวัดแล้วเข้าเมืองแล้วนะคะเนาะ
มาเลยนะครับได้ยินเสียงระฆังเสียงกลองแล้วมาแล้ว เตรียมมาครับพี่น้อง มาแล้วขบวน พระเวทเราแห่พระเวทจากโนนน้ำแซ่บนะครับ พระนางพุทธดีผมง่ายมาอยู่โนนน้ำแซ่บนี้ คุณป้าเพชรนี่ว่า คุณป้าเสมอเนินทรายนี่ เท่าสันไซเนี่ยเท่าสันไซเนี่ยมาจากบ้านส้มมาจากบ้าน มาแล้วครับเริ่มเข้ามาแล้วครับขบวนเริ่มเข้ามา ขบวนแรกกับขบวนของถือพระก็คือผู้ซอย พลพลและก็พุทธิพงศ์มันถือเข้ามาแล้วไหว้เข้ามาแล้ว อ้อมโบสถ์นะครับอ้อมโบสถ์3 รอบนะครับ อ้อมโบสถ์3 รอบนะครับ แห่มาแล้วครับแห่มาแล้วแห่มาดู ขบวนป้ายเข้ามาแล้ว
นี่ก็เป็นขบวนแห่พระเวทเข้าเมืองนะคะเนาะ
คนนี้
ขบวนแห่พระเวทจ้ะเด้ออยู่บ้านดงภู่จ้า
อ้อมโบสถ์นะครับแห่ไปอ้อมโบสถ์ 3 รอบนะพี่น้องเด้อ
เป็น โปรยทานเนี่ยนะคะเนาะพิธีการโปรยทานนะจ๊ะ
3 รอบเด้อ เอา อันโปรยอันเงินโปรยทองแล้วโบสถ์โปรยทานแล้วก็โอ้ยคุณ
<laughs>
ยากกันมันเนี่ยอยู่ อย่าตีกันนะพี่น้องเด้อยากกันนะ เอาพุทธเลย ปีนี้ผมมีเอากันนมเนาะเอากันนมมา ห้องเลยเนาะ
นี่เพิ่นก็ขี่ช้างนะคะเนาะ
ออกมาเลยครับขบวนพระเวทเรามาถึงแล้ว ออกมาแล้วครับ ขบวนเข้าสันไซครับเข้าสันไซนั่งรถตั้งนานก็คือคุณปราการรอบครอบนะครับเจ้าสันไซ และก็พระนางพุทธดีพระนางพุทธดีเป็นเจ้าหญิงแห่ง เมือง ศรีพีนะครับเมืองศรีพีแต่เดี๋ยวนี้เป็นผู้เสนอนั่งพระเวสสันดรวันนี้ เพรา ด้วย น้องมดแดงหรือว่าน้องผานิตาบุตรีวงศ์นะครับเป็นพระนางมัทานะครับ ส่วนกันหาและชาลีนั่นก็คือ คุณผานิตาบุญวงศ์หรือว่าน้องมดแดงนะครับอันนี้เป็น มัทานะครับ พระเวสสันดรนี้มีพระราชโอรสและพระราชธิดาอยู่สองนะครับคือ เจ้าชายชาลี ครับ มาแล้ว อันนี้อำนวยความสะดวกโดยสทหมังนะครับชายชาญบุญวงศ์นะครับอำนวยความสะดวกตลอดงานนะครับตลอดงานเลยนะ เรื่องขบวนต่างๆนะครับโดยกลุ่มพลัง กลุ่มของยมผู้เรานะครับ เอาพี่น้องครับ เดินรอบโบสถ์3 รอบนะครับจะที่ให้พระเจ้าสังชัย กับพระนาง ที่มันลงชะกรบนลงยางหรือว่าขี่ช้างอ้อมลงยางนะครับลงยาง ให้เป็นลงชะกรนะครับให้ พระราชบิดากับ พระราชมารดา
ฟ้าหุ่งดังก้องโขงเชื่อมสยองสองเมืองผูกพัน คิดถึงคนที่เคยฮักกันสาวลาวเวียงจันทน์อายยังลืมบ่ลง หัวใจอายมันหมายหนุ่มน้องเคยมาดี พิณข้ามโขงเสียงพิณดังโตที่โตดังไกลข้ามโขงมาเกี่ยวสาวฝั่งซ้ายอย่าขี้องลอยเด้อสาวลำน้ำโขง ฝนสิตกบ้านน้องเสียงฟ้าฮ้องให้มาลึงตึกสาง น้ำฝนที่หล่นลงมานั้นเหมือนสร้างเสียงทางสองฝากฝั่งโขงคือใจอายคือโทษชมยงบ่ขึ้นบ่ลงคือน้ำโขงดอกน้อง เสียงพิณอายเสียงพิณอายและสามสายดีเกลียวใจประสงค์มาเกี่ยวเอาน้องมาหุ้มนอนบ่ได้ซ้อนไอ้สิไปนอนคงตายไปลอยฝั่งลอยหายอยู่หาดซ้ำกระตึง บืนไปได้สิลอยไปดองน้องบืนไปได้สิลอยไปดองน้องใจประสงค์หนักน้องจึงลอยลองโค้งมา อย่าเตะท่าดอกเด้ออุ่นคนสวยอย่าเตะผมผู้มวยคนสวยไปนอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อน
คิมหันตกอวยย้ายเข้าใส่วัสสฤดู ผืนหมู่ดินชาวนาให้ลงยามแล้ง แสงตะเว็นเจิดจ้าเทิงนภาฮ้อนหำ น้ำหนองพวมคอดช้ำกำต้อจ้องใส่เว ความทุกข์เข็ญมาสุมเข้าชาวนาเฮาน้ำตาหลั่ง นั่งท่าฝนหยาดย้อยพอได้ว่าอุ่นใจ ผู้ข้านบนิ้วไหว้ บัดนี้ บ่ระเบยเบิกฟ้ามีค่าคอยค่ายแสง ดินละแหงเป็นผงให้ลมควันกุม เบิดตุกซุ่มมาร่วมในพิธีห้องโห ขอนำฝนจากเจ้าแถบไทยให้หลั่งลง มวลหมู่นางเฟยฟ้อนบวงสรวงถึงที มีเครื่องค่ายแต่งพร้อมปานมน้องนกหวย พิณแคนซับสอดสวยสังปีประโคมนำ ดังไปหาเทวาเหล่าพระอินทร์ยามนี้ สาธุเด้อข้าสิตีกองเอิ้นมวลฝนให้ลงนำให้ฝนห่ำแผ่นพื้นพื้นนี่ซุ่มเย็นเดพร ฟังเสียงฝนเฮจน ชาวนากะซ้อยซื่น ม่วนกบอึ่งเขียดโม่กะลงเล่นล่องลอย บ่ละหวนเรียบร้อยสมดั่งใจประสงค์ พากันลงหาเห็ดในสวนยามนี้ กลองมโหระทึกกึกก้องเป็นพิธีความเชื่อ ถวยให้แถนหลั่งลูกเทน้ำปล่อยมานี่แล้ว
ตบมือเลยครับตบมือเลยครับ อันนี้คณะแม่บ้าน